การล้างมือกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้น แต่ก๊อกน้ำภายในห้องน้ำสาธารณะนั้นมักเป็นที่สะสมของแบคทีเรีย น่าแปลกใจใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเป็น Touchless Faucet ก๊อกน้ำไร้สัมผัสของ TOTO คุณจะสามารถล้างมือได้โดยไม่จำเป็นต้องสัมผัส ถูกสุขอนามัยและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เซ็นเซอร์ขนาดเล็กบริเวณปลายปากก๊อก สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวได้แม่นยำ เทคโนโลยี Soft Flow ที่มอบสัมผัสของสายน้ำที่นุ่มนวลและลดการกระเซ็นของสายน้ำ EcoCap ซึ่งเป็นการดึงอากาศเข้ามาผสมกับสายน้ำ ช่วยลดปริมาณการใช้น้ำของก๊อกน้ำลงได้ สร้างพลังงานในตัวเองได้ จากการที่น้ำไหลผ่านกังหันขนาดเล็กด้านใน TOTO มุ่งมั่นที่จะมอบวิถีชีวิตที่สะอาด สะดวกสบาย และปลอดภัย ไม่ใช่เพียงแค่วันนี้ แต่รวมถึงในอนาคตด้วย Touchless Faucet ก๊อกน้ำไร้สัมผัส